สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็จากที่ลงคลิป แจ้งข่าวที่โมโหไปนะคะ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ให้กำลังใจมาให้อยากทำคลิปนะคะ ก็ ทำก็ได้เนาะเผื่อ ข้ามวันข้ามคืนอาจจะโมโหอีกแล้วแบบ อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุแล้วก็รีวิวของขวัญที่เราได้จากการจับฉลาก ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เราได้ของ ซินนะคะ เป็นเพื่อนผู้หญิงดีไม่ได้ของผู้ชาย ก็ ชิ้นแรกนะคะเป็น ยางลบของคริสต์มาสนะคะ เป็น Merry Christmas นะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เอ่อเอ่อเอ่อ เฮ้ยแกมันกระเด็นหมดเลยอะ ก็เรามาดูก่อน อุ้ยกระจายหมดเลยอะเราขอไปเก็บก่อนนะคะ แค่ค่ะเก็บครบแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ก็นี่จะเป็นหมวกนะคะซานตาคลอสนะ น่ารักมาก นี่ หล่น <laughs> ต่อไปนะคะเป็น คัพเค้ก ใช่หรือเปล่า ไม่รู้นะคะนี่เป็นตัวอะไรไม่รู้อะแต่มันเล็กมากบอกตรงๆมันเล็กมากเล็กมากๆนะคะ มันคืออะไรยางลบใช่ไหมเราไม่รู้อ่ะใครรู้มันคืออะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นถุงมือ นี่นะคะ สีชมพูน่ารักมาก ต่อไปเป็น ออกไม่ได้อะ ต่อไปเป็นทีเด็ดเลยนะคะเป็นพระเอก ซานตาคลอสนะคะ แต่ว่าสีจริงๆตรงสีขาวๆจะดำหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปเป็นคัพเค้กกล่องของขวัญนะคะ คือมันเล็กทุกอันเลยอะ โอเคค่ะก็ นี่นะคะหมดแล้ว ก็นี่นะคะเป็น ของขวัญชิ้นแรกนะคะเป็นยางลบเนาะ พอดีเลยและแก๊งเรามีห้าคนพอดีเลย ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น ขนม อ่า ช่างมันเถอะนี่นะคะเป็นขนมช็อกโกแลตแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามากินกันท้ายคลิปเนาะ ต่อไปนะคะเป็น ไอติม ไอติมของ พุนี่มารุนะคะ หอมมาก สับปะรดเลยนะคะ เป็นกลวยนะ น่ากินอ่ะ อยากให้มีอยู่บนโลกนี้จัง ของพนี่มารุนะคะ หลงไหลกับกลิ่นมัน ต่อไปจะเป็น นี่เลยนะคะ เป็นสกุชี่อะไรไม่รู้อะ เป็นของเล่ๆนะคะ มันมีสองสีใช่ไหม เป็นสีฟ้ากับสีม่วง ความจริงชอบสีม่วงมากกว่า ก็ดีใจแล้วนะคะได้มา โอเคค่ะ ก็คลิปนี้อาจจะมาแบบสั้นๆนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เรามากินอันนี้กัน คืออันนี้เห็นบ่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ไม่เคยได้กินเลยโอ้หอมมากอะ่ะ มันหอมเหมือน อุ้ย เข้าจมูก มันหอมเหมือนช็อกโกแลตของคิทแคทอะค่ะ เอาง่าย หักเลยแล้วกัน โอ้ อืม เช็ดกระโปรงเลย มันเหมือน เอ่อ นี่นะคะ มีคาราเมล มันเหมือนคิทแคท มัน มัน มันคิทแคทเลยแหละ แต่มันไม่ใช่ยี่ห้อคิทแคทเนาะ อืม มีถั่วแล้วก็คาราเมล แต่หวานไปหน่อยนะคะ อืม อร่อย ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ หวังอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วก็คำที่อยากพูดกับตัวเองนะคะ คือคำเดียวประโยคเดียวเลยค่ะ ตั้งใจเรียนมากขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ